อาการที่บอกว่าคุณกำลังขาดธาตุเหล็ก คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังขาดธาตุเหล็กหรือเปล่า อาการอะไรบ้างที่มันบอกว่าเรากำลัง จะขาดธาตุเหล็ก ก็จะมีอาการเหนื่อยง่าย รู้สึกเหนื่อยผิดปกติ เวลาที่ต้องออกแรง เช่น เคยเดินขึ้นบันไดได้โดยไม่เหนื่อยก็กลับเหนื่อย หรือถ้าโลหิตจางอย่างรุนแรง แค่เดินในบ้านก็อาจเหนื่อยแล้ว และเวลาเหนื่อยอาจจะมีอาการใจสั่นร่วมด้วย ในรายที่รุนแรงมากอาจจะมีอาการของโรคหัวใจวาย คือเหนื่อย แน่นหน้าอก หอบ มีอาการอ่อนเพลีย เวียนศีรษะ เป็นลมหน้ามืดอยู่บ่อยๆ นอนก็ไม่หลับ มีอาการทางสมอง เช่น รู้สึกสมองล้า หลงลืมง่าย ขาดสมาธิในการทำงาน เรียนหนังสือก็ไม่ดีเท่าที่ควร มีอาการหัวใจขาดเลือด มักพบในคนที่มีโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โลหิตจาง ทำให้อาการของหัวใจรุนแรงขึ้น เจ็บหน้าอกง่ายขึ้น มีอาการขาขาดเลือด พบในคนที่มีโรคหลอดเลือดของขา ทำให้ปวดขาเวลาเดิน เดินได้ไม่ไกล ต้องหยุดพักอยู่บ่อยๆ มีอาการทางระบบทางเดินอาหาร เช่น เบื่ออาหาร ท้องอืด ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไม ถึงขาดธาตุเหล็กกัน สาเหตุของการขาดธาตุเหล็กก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ มีการดูดซึมสารอาหารที่ผิดปกติ ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือมีการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นประจำ มีการรับประทานยาบางชนิด เช่น ยาบางตัวในกลุ่มยาต้านชัก หรือยาบางตัวในกลุ่มยารักษาโรคปวดข้อ ในเรื่องของการตั้งครรภ์และการให้นมบุตรนั้นจะมีการสูญเสียเลือดจากการมีประจำเดือน การคลอดบุตร การผ่าตัดหรือการบาดเจ็บ และโรคบางชนิด เช่นโรคริดสีดวงทวาร ซึ่งถ้าใครที่มีอาการหรือมีพฤติกรรมอย่างที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ย คุณคงจะต้องเริ่มหันมารับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กให้มากขึ้น เช่น ดอกและใบขี้เหล็ก ถั่วมะเขือพวง ผักใบเขียวเข้ม รำข้าว งา ฟองเต้าหู้ แต่ไม่ใช่ว่ารับประทานแต่อาหารที่มีธาตุเหล็ก จนไม่รับประทานอาหาร ที่มีสารอาหารตัวอื่นนะ เพราะไม่เช่นนั้นคุณก็อาจจะเสี่ยงกับการขาดสารอาหารตัวอื่นๆตามมาก็ได้เช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามดารา